ตอนนี้สาวนุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดสิมวาดเด้อ ของจังหวัด ตอนนี้สาวนุชก็พาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่วัดสิมวาด อยู่ที่อุดรธานีเด้อ ที่ว่าแฟนนุชเล่าให้ฟังเนาะว่า วัดนี้ก่อตั้งพร้อมกับจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเนาะ เຊິ່งก็มีหลายปีแล้วเนาะทุกคน เบิ่งบรรยากาศทางด้านหน้าของวัดเพิ่น โดยหลังจากเบิ่งภายนอกวัดแล้ว ດຽວສາວນຸດຈະພາຍ່າງຂຶ້ນໄປເທິງຂັ້ນໄດເນາະ. ທາງຂັ້ນໄດກໍຈະມີອົງປູ່ພະຍານາກແດ່ເນາະ ແລ້ວກະຊິພາເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງໃນວັດເດີ ວ່າເພິ່ນມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ເພາະວ່າມື້ນີ້ເນາະ ແຟນນຸດກໍເລົ່າໃຫ້ຟັງວ່າ ວັດແຫ່ງນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍ່ຕັ້ງພ້ອມກັບຈັງຫວັດອຸດອນທານີເລີຍ ເຊິ່ງກະມີຫຼາຍປີແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ບັນຍາກາດທາງໜ້າເນາະ ງາມຫຼາຍທຸກຄົນ ແກະສະຫຼັກລວດລາຍຕ່າງໆເນາະ ງາມເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນລະບຽງທາງນອກເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດ ແຕ່ວ່າຄົນບໍ່ມີແໝທຸກຄົນ ຄົນໜ້ອຍເນາະ. ສາວນຸດພາມາເບິ່ງບັນຍາກາດພາຍໃນວັດເນາະ. ມື້ນີ້ສາວນຸດຈະພາເລາະໆຈັງຫວັດອຸດອນເດີ ວ່າມີສະຖານທີ່ທີ່ສັກສິດໝ່ອງໃດແດ່ເນາະ ທີ່ຢູ່ໃນຈັງຫວັດອຸດອນທານີເນາະ. ຫຼວງພໍ່ນາກເດີ ເປັນຫຼວງພໍ່ນາກຈຳລອງເນາະ. ນີ້ເນາະ ທີ່ຄົນໃນຈັງຫວັດອຸດອນເພິ່ນມາກາບໄຫວ້ເນາະ ກໍຈະປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼວງພໍ່ນາກຈຳລອງເນາະ. ຕໍ່ມາສາວນຸດພາມາຢູ່ທີ່ວັດໂພທິສົມພອນເນາະ ຂອງຈັງຫວັດອຸດອນທານີນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄຳບູຊາຕົ້ນສີ
ມະຫາໂພ
ມະຫາໂພ ອໍ ຕົ້ນສີມະຫາໂພ ມາແຕ່ປະເທດສີລັງກາ. ອໍ คุณอาโนโน่ เห็นไหม มดด้วย เห็นต้นไม้ไหม ສ່ວນທາງດ້ານຫຼັງຂອງນຸດນີ້ເນາະ ກໍຄືໂບດຂອງວັດໂພເດີ ນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນເປີດເນາະ ເພິ່ນບູລະນະໃໝ່ ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ຢູ່ຕົງນັ້ນເນາະ ເຂົາຍັງປິດຢູ່ ກໍເລີຍພາເລາະເບິ່ງທາງນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຕົ້ນໂພໃຫຍ່ໆເນາະ ມາແຕ່ປະເທດສີລັງກາພຸ້ນນະທຸກຄົນ.
นี่จะแม่นอยู่ภายในวัดเด้อ นี่เป็นคำบูชาสารีริกธาตุเนาะ ที่อยู่ในวัดโพธิสมภรณ์เนาะ วัดโพธิ์นี่จะอยู่ในกะโตจังหวัดอุดรเลยเนาะ ซึ่งอยู่ติดกับสวนสาธารณะหนองประจักษ์นั่นเองเนาะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ ถ้าว่าไผมาเที่ยวจังหวัดอุดรกะแวะมาเฮ็ดบุญ มาทำบุญ มาไหว้พระก็ได้เนาะ นี่งดงามหลายอยู่ภายในวัดเพิ่นเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพระอารามหลวงเนาะ ของจังหวัดอุดรธานีเลยเนาะ ก็งามหลายทุกคน นี่งามๆ บรรยากาศดีเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วที่สาวนุชออกมาเนาะ อันนี้ก็จะแม่นโบสถ์เด้อ ส่วนทางในนี่เนาะ ก็จะมีพระพุทธรูปเนาะ ปางมารวิชัยเนาะ มีอายุกว่า 100 กว่าปีแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งตอนทีแรกเนาะ นุชคิดว่าบ่ได้เข้ามาเนาะ เพราะว่าเห็นเขาเจ้ากำลังบูรณะใหม่เนาะ อยู่ทางหน้า แต่ว่าพอเข้าไปถามเขาเจ้า เขาเจ้าว่าเข้าไปได้เนาะ เข้าไปเบิ่งได้ว่าซั่น ก็เลยเข้ามาเบิ่งทางในเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำ
เดี๋ยว ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
ทางด้านหลังสวยมาก
นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ทางวัดเนาะ วัดโพธิสมภรณ์ที่หลายๆ คนอยากมาเนาะ ทางหลังนั่นก็จะแม่นพระอารามหลวงเนาะทุกคน ของจังหวัดอุดรธานีเนาะ แล้วก็มี มื้อนี้เพิ่นมีงานสีดำเนาะ อยู่ทางใน นุชก็เลยบ่ได้เข้าไปเนาะ เนื่องจากว่าคนมันหลายเนาะ ก็เลยพามาอยู่โบสถ์เนาะ ก็คือแบบบ่ได้เข้าไปทางในหั้นนะทุกคน คนหลายเนาะ บ่สะดวก นุชก็เลยพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ อยู่ฝั่งนี้เอาเนาะ นี่ก็คือต้นโพธิ์เนาะ ที่เพิ่นเอามาจากประเทศศรีลังกาเนาะ บ่แม่นง่ายๆ เด้อทุกคน กว่าจะได้เห็นต้นใหญ่ปานนี้เนาะ ต่อมานุชพามาอยู่ที่ศาลเทพรักษ์เนาะ ของจังหวัดอุดรธานีคือกันเนาะ ที่คนในจังหวัดอุดรเนาะ เพิ่นนับถือแล้วก็มากราบไหว้เนาะ เวลาที่แบบไปสอบเสังบ่ หรือว่าไปอิหยังที่สำคัญหั้นนะ เพิ่นก็มาไหว้เนาะ มาบนไว้จั่งซี้นะ มากราบไหว้ขอพรกันเนาะ อยู่ในจุดนี้เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าศาลเทพรักษ์เด้อ ซึ่งทางหน้าเนาะ ส่วนหลายจะมีช้างเนาะ ที่คนมาถวายเนาะทุกคน นี่ก็คือทางหน้าเด้อ ทางหน้าศาลเนาะ ที่เขาเจ้ามากราบไหว้ มื้อนี้เนาะ สาวนุชก็มาตอนเที่ยงเนาะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนแน่เนาะ เพราะว่าอยากเอาบรรยากาศเนาะ เพราะว่าช่วงตอนเที่ยงเนาะ บรรยากาศกำลังดีหั้นนะ
ปกปักรักษา อุดรปลอดภัย
โนโน่สาธุยังลูก นี่จะเป็นแยกเนาะ ศาลเทพรักษ์เนาะ แล้วกะถัดไปก็จะติดกับหนองประจักษ์เลยเนาะ ซึ่งถ้าว่าเฮามาเที่ยวในจังหวัดอุดรเนาะ ถ้ามาแถวสวนสาธารณะหนองประจักษ์เนาะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว บ่ว่าจะเป็นวัดวาอารามเนาะ หรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ ของจังหวัดเนาะ ก็อยู่ติดๆ กันนี่แหละทุกคน ถ้าว่าเฮาเป็นคนลาวเนาะ อยากมาเที่ยวหั้นนะ ก็มาแถวนี้แบบว่าได้เที่ยวหลายหม่องเนาะ แถมยังได้เฮ็ดบุญพร้อมซี้นะ โดยหลังจากขึ้นไปไหว้ศาลเทพรักษ์แล้วเนาะ สาวนุชก็พาย่างลงมาทางนี้เนาะ อ้ายโนโน่ว่าอยากกินเครปว่าซั่น ก็เลยรอท่าแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง ศาลเทพรักษ์เพิ่นอยู่ติดกับถนนเลยจ้า โนโน่รออะไร รอกิน KFC เหรอ อ๋อ รอเครป
รอเนี่ย ไม่ต้อง
นี่ไง เครปโนโน่ โนโน่สั่งเครป
มา ลงมานี่
อยู่อุดรธานีค่ะ บรรยากาศหน้าศาลเทพรักษ์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ ของคนจังหวัดอุดร วันนี้พามากราบไหว้ค่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นฮ้านเนาะ บริการเครื่องศักดิ์สิทธิ์บูชา ดอกไม้ มีดอกไม้ พวงมาลัยที่ไปถวาย จะอยู่จุดนี้ นี่จะมีหน้าศาลจะมีช้างหลายๆ
ว้าว ไป
ได้แล้วเหรอ น่ากินไหม
ว้าว
ว้าว เครปอร่อย ชอบไหม โนโน่ชอบไหม อร่อยไหม มากไหม ต่อมาสาวนุชพามาอยู่ที่ห้าแยกกรมหลวงประจักษ์เนาะ ของจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ตอนนี้เฮามากะมืดแล้วเนาะ ประมาณ 5 โมง 6 โมงแลงแล้วเนาะ มาฮอดเห็นรถคนลาวเฮาแด่เนาะ ที่เขาเจ้าข้ามมาเที่ยวเนาะ เห็นป้ายสีเหลือง ต้องแม่นรถคนลาวแหละทุกคนเนาะ แล้วกะเบิ่งบรรยากาศช่วงตอนเย็นนะคะ เขาเจ้าเริ่มเปิดไฟแล้ว แล้วกะเห็นคนมาแต่ละมื้อน่ะ คนมาแล่นออกกำลังกายเนาะ แล้วกะช่วงตอนเย็นเขาเจ้าเลิกเวียกเลิกงานก็รถหลายแหน่จักหน่อยเนาะ นี่บรรยากาศช่วงตอนแลงเนาะ งามหลาย นี่ก็คือห้าแยก กรมหลวงประจักษ์เนาะ เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์หลายที่คนอุดรมากราบไหว้เนาะ ซึ่งในทุกๆปีเพิ่นจะมีรำบวงสรวงเนาะ ถวายใส่ชุดสีส้มเนาะ แล้วกะเลียนอยู่ห้าแยกนี่แหละทุกคน แบบงาม โดยต่อมาเนาะ สาวนุชพามาอยู่ที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเนาะ ซึ่งบ่มีไผที่ว่าบ่ฮู้จักแห่งนี้เนาะ นี่กะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าศักดิ์สิทธิ์หลาย แล้วกะคนมาขอพรกะสมหวังอีหลีเนาะ ซึ่งนุชเนาะกะเคยเห็นแม่ย่าของนุชเนาะ ที่ว่าลูกชายเพิ่นเนาะ สิไปสอบเข้านั่นเข้านี่จั่งซี้นะ หรือว่าไปสมัครเวียกสมัครงานเนาะ กะมาขอพรอยู่นี่แหละทุกคนเนาะ มาขอหั้นนะ หลังจากขอแล้วสมหวังแล้ว เพิ่นกะจะมาไหว้ถวายอีกรอบหนึ่งซี้เนาะ นี่แหละกะเป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับถนนคนเดินของจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่จะอยู่ติดๆกันเลย ตอนนี้สาวนุชก็พาย่างลงมาถนนคนเดินของจังหวัดอุดรธานีเนาะ จะมีทั้งขายเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ขายของกินเนาะ แล้วก็ขายเกือบมีทุกอย่างเลยทุกคนอยู่ในนี้เนาะ นี่เนาะ ของกินก็หลายทุกคน บ่ว่าจะเป็นหมึกบ่ หรือว่าอาหารสำเร็จรูปเนาะ มันขายหลาย แล้วก็ขายน้ำแด่ แล้วก็ขายเสื้อผ้าก็หลายเนาะพี่น้อง นี่ก็คือถนนคนเดินของจังหวัดอุดรนั่นเองเนาะ ซึ่งอยู่ติดกับอันศาลหลักเมืองหั้นแหละทุกคนเนาะ เสื้อผ้าก็ขายถูกมากทุกคน ถูกหลายเนาะ อยากให้อยู่ประเทศลาวก็มีแบบนี้เด้เนาะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนลาวจะได้แบบหาซื้อของง่ายเนาะ แล้วก็ของกินก็ถูกทุกคนเนาะ ราคาก็จะขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังราคาโอเคอยู่เนาะ นี่คนมาเดินตลาดหลายเลยแหละทุกคน บรรยากาศ โอ้ มีทั้งต้นไม้เนาะ มีทุกอย่างเลยอีหลี หลังจากสาวนุชพาไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้ว แล้วก็พาเดินถนนคนเดินเสร็จแล้ว เฮาก็สิไปหนองประจักษ์ต่อเด้อพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งในยามกลางคืนว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ อันนี้จะเป็นทางหน้าตลาดเด้อ ทางหน้าตลาดถนนคนเดินเนาะ จะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นวัดอุณหภูมิเนาะ นี่เนาะ บรรยากาศทางเข้า ส่วนทางนี้เนาะ จะเป็นทางแยกออกไปทางสวนสาธารณะเนาะ หนองประจักษ์ในตอนกลางคืนนั่นเองเนาะพี่น้อง ซึ่งอยู่ติดๆกันเลยกับถนนคนเดินเนาะ แล้วก็ศาลหลักเมืองของจังหวัดอุดรธานีเนาะ ซึ่งในโตจังหวัด หรือว่าใน ในอำเภอเมืองเนาะ มีหลายสถานที่ท่องเที่ยวเลยทุกคนเนาะ ตอนนี้สาวนุชก็มาฮอดหนองประจักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาหาที่จอดรถก่อนเด้อ เพราะว่าลดหลายแฮงเนาะ คนมาเที่ยวยังหลายๆ เพราะว่าตอนกลางคืนหั้นนะ ส่วนหลายเพิ่นมาแล่นออกกำลังกายเนาะ บางคนก็มาที่เอาจักรยานมาถีบออกกำลังกายซี้นะ ถึงแล้ว หนองประจักษ์ นี่ก็คือหนองประจักษ์ในยามกลางคืนเด้อ ซึ่งก็เจริญหลายเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าเปิดไฟแบบงามๆ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวหลายเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายหั้นนะ บางคนก็เอารถถีบมาถีบเนาะ แล้วก็บางคนก็มานั่งเล่นแหน่ ไปซื้อกิน แบบไปซื้อของกินอยู่ถนนคนเดินเมื่อกี้เนาะ แล้วก็มานั่งกินอยู่หม่องนี้ก็ได้เนาะ มานั่งเบิ่งวิวเนาะ ถ้ามีหมู่ก็นัดหมู่มานั่งเล่นเนาะ มีแฟนก็นัดแฟนมานั่งเล่นอยู่นี่เนาะ นี่บรรยากาศแบบร่มรื่นเย็นสบายเนาะ อยู่จุดนี้ โอเค ขี่เป็ดยัง เออ ขี่เป็ดแล้ว ถึงอุดรแล้วสินะ ถึงอุดรยัง เอ้า <laughs> ขี่เป็ดแล้วยังไม่ถึงอุดร ตอนนี้นุชก็พาทุกคนมาเที่ยวอยู่ที่หนองประจักษ์เด้อ ตอนกลางคืนเนาะ จะเห็นไฟที่สวยงาม แล้วก็เห็นคนมาออกกำลังกาย เลาะเล่นอยู่แถวนี้หลายๆ เนาะทุกคน แล้วก็อีกฝั่งนี้เนาะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ จะเป็นโรงพยาบาลเด้อ ของจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเนาะ นี่ ตอนกลางคืนก็จะเป็นวิวอีกมุมหนึ่งเนาะ อีกแบบหนึ่งที่งามเนาะ ที่เปิดไฟ อันนี้ก็คือหนองประจักษ์นั่นเองเด้อ แล้วก็อีกฝั่งข้างๆ นี้เนาะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ เป็นโรงเรียนราชินีเก่าเนาะ ฝั่งนี้ที่เห็นเขาเจ้าเปิดไฟเนาะ ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งเนาะ ที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมเนาะ ตามนั้น เป็นยังไง ตัวไหนใหญ่กว่า ตัวนั้นใหญ่เหรอ วิวดีเนาะพี่น้อง ขนาดนุชมานุชยังมักเลย มาตั้งหลายรอบเนาะ สถานที่แห่งนี้เนาะ ที่สาวนุชมา บางทีก็มาตอนกลางเว็นแหน่ ตอนกลางคืนแหน่เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ ฮาโลวีน เอาฮาโลวีนเป็ดด้วยเหรอ ไป เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกัน ไปไหม ไป ไปเล่นกันเถอะ น้องประจักษ์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ สาวนุชก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอขอบใจท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมหมดทุกคนเนาะ ที่ติดตามรับชมสาวนุชจนจบคลิปเด้อ นี่เนาะทุกคน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฮ้านนวดนั่นเองเนาะ ถ้าพี่น้องแบบไปเที่ยวมาเมื่อยๆ อยากนวดกะแวะนวดกะได้เนาะ แล้วกะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสวนสาธารณะหนองประจักษ์เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย